ของมุมมองสว
ครับ
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาที่จะมีขึ้นในอนาคตเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
บางคนก็มองว่าขอยังไม่ตอบตอนนี้บางคนก็มองว่ามีเรื่องที่ต้องเป็นห่วงเป็นใยอยู่เหมือนกัน
อา ครับ
เลยจะพาไปดูมุมมองของท่านพิสัณห์จุลดิลก
ครับ
ก็เป็นสมาชิกวุฒิสภาเช่นกันนะคะก็มีการที่จะพูดถึงเรื่องของการที่จะลงมติให้ผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงสูงสุดเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีมีข้อกังวลอะไรหรือไม่ทางพลตำรวจโทพิสัณห์จุลดิลกเองก็มีการที่จะระบุแล้วค่ะว่าจากที่ได้เห็น MOU แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความเป็นห่วงกังวลอะไรนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่ามีความเป็นห่วงเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 ถือเป็นเงื่อนไขสำคัญที่สวเองเนี่ยก็มีความลังเลเกิดขึ้นเลยล่ะค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเขาก็มีเรื่องของนโยบายที่อาจจะปรับแก้เรื่องของมาตรา 112 ตรงนี้เขาก็ให้เหตุผลละค่ะว่าที่ปรับแก้เนี่ยเป็นเพราะว่าจะได้ไม่ทำให้เรื่องของพระมหากษัตริย์เนี่ยถูกดึงลงมาเป็นเกมการเมืองนั่นแหละค่ะก็เป็นการให้เหตุผลของทางก้าวไกลนะแต่ว่าทางพลตำรวจโทพิสัณห์เองก็บอกว่าส่วนตัวดูแล้วไม่ติดขัดก็อย่างที่บอกไปเป็นห่วงเรื่องมาตรา
อ๋อ
112 อย่างเดียวละค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องนี้เนี่ยทุกอย่างน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนจะมีการแก้ไขกฎหมายภายหลังเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของพรรคการเมืองที่จะเดินหน้าการแก้ไขกฎหมายเนี่ยผ่านเองทั้งหมดไม่ได้ต้องได้รับความเห็นชอบจากสภาก่อนละค่ะส่วนการติดใจจะเลือกโหวตนายกเนี่ยว่าจะโหวตคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เลยหรือไม่ทางพลตำรวจโทพิสัณห์บอกว่าตอนนี้ถ้าจะตอบเนี่ยยังเร็วเกินไปนะขอให้รอคณะกรรมการการเลือกตั้งรับรองผลก่อนตอนนี้เนี่ยมีเวลาอีกหลายเดือนละค่ะแล้วก็กรณีที่เรื่องของหุ้นสื่อ ITV ของคุณทิมเองเนี่ยก็ขอให้เรื่องนี้กระจ่างก่อนสำหรับพลตำรวจโทพิสัณห์นะคะส่วนเสียงที่จะโหวตให้คุณทิมเนี่ยจากทางสวมีมากน้อยแค่ไหนผู้สื่อข่าวเขาก็ถามส่วนตัวพลตำรวจโทพิสัณห์บอกว่ายังก้ำกึ่งอยู่แต่ว่าคุณทิมเนี่ยถือว่าเก่งมากนะเหมาะเป็นผู้นำประเทศละค่ะแต่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนได้ตลอดถ้ามีข้อมูลครบถ้วนก็ตัดสินใจได้แต่ว่าไม่มีใครสามารถข่มขู่สวได้ไม่มีประโยชน์และไม่มีผลต่อสวค่ะ
อ๋อ